พุงป่องนะครับไม่ได้แปลว่าอ้วนนะครับ พุงป่องอีกประเภทหนึ่งนะครับที่พบไม่มากเท่าไหร่แต่ควรให้ความสนใจมากๆนะครับก็คือพุงป่องจากการที่มีน้ำในช่องท้องมากผิดปกติ หรือเรียกว่าท้องมาน จะมีลักษณะที่พุงโตผิดปกติไม่สัมพันธ์กับสัดส่วนร่างกาย เช่นตัวผอมแต่มีพุงกลมโต และมันมักมีอาการอื่นร่วมด้วยอันนี้สำคัญเช่นท้องอืดนะครับเบื่ออาหารขาบวม สาเหตุของการที่มีน้ำในช่องท้องนั้นมีหลากหลายนะครับ ทั้งจากโรคตับ โรคไตโรคหัวใจ มีการอักเสบติดเชื้อในช่องท้องนะครับ รวมถึงมะเร็งในช่องท้องด้วย ดังนั้นนะครับหากร่างกายส่งสัญญาณนะครับพุงป่องผิดปกติรวมกับอาการอื่นที่ผมไล่มีโอกาสได้เล่ามาตรงนี้นะครับ ควรรีบไปตรวจนะครับเพื่อวินิจฉัยและหาสาเหตุที่แท้จริง นะครับเพราะนั้นเนี่ยพุงป่องไม่ว่าจะเกิดจากอ้วนลงพุงหรือสาเหตุอื่นๆนะครับที่เล่ามาเนี่ยล้วนเป็นสัญญาณที่ร่างกายพยายามนะครับส่งสัญญาณบอกกับเราว่า อาจมีการเสียสมดุลนะอาจมีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นนะครับถ้าอยากจะใช้ร่างกายฉันไปนานๆนะครับหมั่นสังเกตอาการและดูแลตัวเองทนุถนอมร่างกายเรานะครับโดยเอาพุงเป็นตัวสังเกตได้นะครับเพื่อนๆก็ถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ก็หมั่นไปดูแลตัวเองนะครับ